สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนรับหมวกนะครับผม หมวกรูปทรงไข่เนาะที่มากับกิจกรรม Map The Hatch นั่นเองนะครับผม อ่า ก็คือ Map The Hatch กิจกรรมทางของทาง Roblox นะครับผม ซึ่งก็ง่ายๆทุกคน ก็แค่ทุกคน ก็คือจะมีด้วยกัน สาม ช่องทาง สาม สีเลยนะครับผม ผมมีเราจะนำมาแจกอยู่ สาม อย่างเนาะ ก็คือเราก็แค่ไปเอามาจากนักพัฒนา ไปเอามาจากยูทูบเบอร์ อินฟลูเอนเซอร์ หรือไปเอามาจาก Admin ของทาง Roblox ครับผม ซึ่งถ้าถามว่าเราสามารถไปค้นหาใน YouTube แล้วเข้าตรงไลฟ์สด และเข้าผ่านลิงก์ไลฟ์สดของยูทูบเบอร์คนนั้นๆได้ไหม ก็ได้นะครับผม อ่า แต่ว่าถ้าเข้ามาใน Discord ของทาง Roblox จะง่ายกว่านะครับ อืม ส่วนใครที่ยังไม่มี Discord ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลด Discord เอาไว้เนาะ แล้วก็ส่วนลิงก์เข้าร่วม ส่วนลิงก์เข้าร่วมกลุ่ม Roblox นะครับผม ผมก็จะทิ้งเอาไว้เหมือนกัน โอเค เมื่อทุกคนเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ เข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์ เอ้ย เข้ามาที่ Discord ของ Roblox ใช่ไหม ให้ทุกคนเริ่มตรงนี้ครับผมนี่นะ เริ่มมาตรงที่เป็นเลข สิบเจ็ด ที่ผมไปทิ้งเนี่ยนะครับ อันแรกนะครับผม อันแรกผมนี่ อันนี้ อันนี้นะ ก็คือให้ทุกคนเลื่อนลงไปล่างสุดเลยครับ ล่างสุด อ่า จากนั้นก็ให้ทุกคนกดนี่เนาะ เนี่ย กดอันที่มันเนี่ย ทุกคนดูนะ อันนี้เขาส่งมาตอนเนี่ยลิงก์ อันนี้คือลิงก์เข้า map นะครับ เมื่อคนไม่สามารถเข้า The Hunt ไปเจอได้นะ ทุกคนต้องเข้าผ่าน Discord หรือว่าเข้าผ่านลิงก์ YouTube นะครับ อ่า ตามที่ยูทูบเบอร์เขาสอนนั่นแหละ ก็ตรงเนี้ย เอา อันนี้คือลิงก์ map ล่าสุดก็คือตอนหกโมงใช่ไหมครับ อันนี้คือของนักพัฒนานะ ไม่ใช่ อันนี้คือของ Admin นะครับ ของ Admin Roblox ครับ ก็จะได้เป็นสีขาวดำเนาะ อ่า ก็จะได้เป็นสีขาวดำ ส่วนต่อไปนะครับ ส่วนต่อไปอันนี้ก็จะเป็นของยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ อ่า ยูทูบเบอร์จะได้เป็นสีเหลืองนะครับ เอ้ย เอ้ย ยูทูบเบอร์ได้เป็นสีฟ้านะครับผม ใช่ไหม ยูทูบเบอร์ได้เป็นสีฟ้านะครับ อ่า ส่วน ส่วนอันนี้คือนักพัฒนานะครับผม ก็คือเป็นคนที่สร้าง Roblox ขึ้นมาอะไรประมาณนี้เนาะ ก็นั่นแหละเป็นนักพัฒนานะครับ ก็ ก็จะได้เป็นสีเหลืองนั่นเองนะครับ อ่า ก็จะมีกันสามสีเนาะ สีดำ สีฟ้า แล้วก็สีเหลือง มันก็จะคล้ายๆกับ The Hunt Mega Edition เลยทุกคน ที่ครั้งที่แล้วเนาะ ที่มีให้รับไอ้เขากวางสามสีอะ เหมือนกันทุกคน อ่า ถ้าใครเคยรับเขากวางสามสีนะ มันเหมือนกันเลยครับ ถ้าสมมติว่า map มันเต็มใช่ไหม ทุกคนก็ต้องมาต่อคิวอะ ซึ่งแบบต่อคิวบางครั้งเป็นพันอย่างเงี้ย บางครั้งเป็นร้อย แนะนำว่าให้เอาอันที่มันแบบเนี้ย ทุกคนเห็นไหมเนี่ย อันไหนที่เขาลงลิงก์มาล่าสุดเนี่ย เนี่ย อย่างเช่นเนี้ย ลงลิงก์มาตอนหกโมงเก้านาทีเนี่ย อันนี้ก็ยังไม่ถือว่าล่าสุด แต่มันก็ล่าสุดแล้วแหละ นั่นแหละ แล้วก็กดเลย แนะนำให้เป็นอันล่าสุดนะครับผม เราจะได้ไม่ต้องไปต่อคิวเนาะ โอเค ส่วนถ้าใครที่อยากจะแบบว่า พี่ครับ map นี้ map นี้มันได้แค่ map เนี่ย map map Admin มันได้แค่สีดำ map map ยูทูบเบอร์มันได้แค่สีฟ้า แล้วก็ map นักพัฒนามันได้แค่สีเหลือง ถ้าทุกคนขี้เกียจไปรับทีละอันใช่ไหมครับ นี่ครับผมให้กดมาที่แท็กอันที่สี่นะ นี่นะ อันที่สี่นะครับ นี่เลย อันนี้ผมก็จะแจกทีเดียวสามสีเลยนะครับเนี่ย อ่า เห็นไหม อันนี้คือเขาจะแจกทีเดียวสามสีเลยนะครับ อันนี้คือข้อดีแต่ว่าจะมีคนแย่งกันเยอะมาก ก็ทุกคนก็ลองดูนะว่าทุกคนจะเอาเป็นแบบ บางคนอาจจะไม่ได้อยากจะเอาสามสีอะไรอย่างนี้ อ่า โอเคครับผม
โอเคครับผมมาเริ่มกันที่สีแรกนะครับผม หัวไข่นะครับผม หัวไข่สีแรกก็คือสีดำนั่นเองนะครับผม ก็คือเป็นสีที่เราจะได้รับจาก Admin นะครับ นี่เลยเรียบร้อยได้มาแล้ว เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูท้ายคลิปนะครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะ อ่า เนี่ยผมเนี่ยเขาแจกเยอะมากเลยนะ เนี่ย ถ้าเนี่ยผมเนี่ยอันนั้นคือ Admin นะครับผมที่โยนของลงมาให้เราเนาะ เขาโยนของลงมาให้เราเราก็เก็บแล้วก็จะได้มาครับผมฟรีๆเลยง่ายๆชิวๆนะครับผมต่อไปนะครับ ต่อไปสีต่อไปก็คือสีฟ้าที่เราจะได้รับจาก เออที่เราได้รับจาก ยูทูบเบอร์นั่นเองนะครับผมอ่า อันนี้ก็คือยูทูบเบอร์เนาะ ยูทูบเบอร์เขาจะแจกเป็นสีฟ้านะครับ อ่าเนี่ยเราก็จะได้มาแล้วเรียบร้อยสีฟ้านะครับทุกคน อ่าไหนยูทูบเบอร์คนแจกอยู่ไหน อ่านี่ไงทุกคนยูทูบเบอร์คนที่แจกน่าจะอยู่ด้านบนนะครับเนี่ยอยู่บนเนี้ยไหนอยู่ไหน อ่านี่ไงทุกคน ยูทูบเบอร์ที่แจกสีฟ้าอยู่บนนั้นนะครับถามว่าทำไมเขาถึงต้องมาอยู่ที่สูงๆใช่ไหมทุกคน ก็คือ ถ้าเขาอยู่ตรงพื้นใช่ไหมคนก็จะมามามุมเขาอะแล้วคนอื่นจะไม่ได้อะ นั่นแหละ ต่อไปนะครับเป็นสีเหลืองทองเนาะ ก็ได้มาจากนักพัฒนานั่นเองนะครับผม อ่านี่เลย ก็นั่นนะครับกดลิงก์ล่าสุดนะครับก็คือลิงก์ที่อยู่ล่างสุดนะครับอ่าดูเวลาว่าลิงก์มันอัปเดตมาเวลาไหนนะครับ แล้วอย่างเช่นถ้าลิงก์ถ้าสมมติว่าตอนนี้เป็นหกโมงครึ่งสมมติถ้าสมมติแล้วลิงก์มันลงมาตอน หกโมงสิบห้าอะไรอย่างนี้สมมติว่ามันเป็นอันล่าสุดแล้วที่เขาลงไว้เราก็กดเลยครับ อ่าอันล่าสุดอะไรอย่างนี้ อ่าต่อไปนะครับผมก็คือเป็นแบบรวมเนาะก็จะมีทั้งสีฟ้าสีดำแล้วก็สีเหลืองรวมไว้ในแมปเดียวกันนะครับ ซึ่งก็จะเข้ายากหน่อยเนาะ เนี่ยทุกคนก็กดไปที่ลิงก์นี้จากนั้นเรากดคำว่าติดตามนะครับพอเรากดคำว่าติดตามเสร็จแล้วเรากดรีหนึ่งทีนะครับผมอ่าเรากดรีหนึ่งทีนะมันจะมีปุ่มให้กดเข้าร่วมนะครับ ทุกคนต้องกดติดตามก่อนนะครับผมถึงจะมีปุ่มกดเข้าร่วมนะครับ อ่า ตอนนี้คือติดคิวนะครับผมโอ้โหคิวต้องสองร้อยกว่าเลยทุกคนงั้นก็เปลี่ยนคนเนาะ ยูทูบเบอร์คนเมื่อกี้ติดคิวต้องสองร้อยกว่าเลยนะครับเราก็เปลี่ยนคนนะครับหาห้องที่มันแบบว่าคนน้อยๆไม่ต้องไปต่อคิวเยอะนะครับ อ่าเนี่ยแล้วก็กดติดตามไปกดติดตามเสร็จแล้วปั๊บเรากดรีหน้าทีหนึ่งอ่าดูซิอ่าอ่ายังไม่มีผมแล้วกดรีอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าก็คือรี รีเรื่อยๆครับผมก็จะมีปุ่มให้กดเข้าร่วมจากนั้นเราก็กดเข้าร่วมครับอ่า ตอนนี้เราติดคิวที่สองร้อยนะครับเดี๋ยวเราโอเคเราไปเอาคนอื่นเนาะตอนนี้ผมก็เจอคนที่ได้แล้วนะครับนี่เลย อ่าก็คือเขาจะแจกแค่สามสีนะครับเห็นไหมสีเหลืองสีฟ้า สีสีขาวอยู่ไหนไม่รู้นะครับแต่ว่าน่าจะนั่นแหละ เนี่ยผมเขาจะแจกสามสีนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้เลยง่ายๆทุกคนก็ดูง่ายๆ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord แล้วก็ลิงก์กลุ่ม Roblox ไว้นะ ในส่วนต่อไปผมจะไปดูของกันนะครับอ่านี่เลยนะครับผม ของทั้งสามอย่างเริ่มมาที่อันแรกครับผมนี่นะที่ได้รับจาก แอด แอดมินนะครับต่อมานะครับผม นี่เลยต่อมานะต่อมาเป็นสีฟ้านะครับผมที่ได้รับจากยูทูบเบอร์นะครับผมอาจะเป็นประมาณนี้ ในส่วนต่อไปนะครับผมก็จะเป็นสีเหลืองที่ได้รับจากนักพัฒนานั่นเองอ่านั่นคือผมได้รับครบทุกสีนะครบเลย ส่วนถ้าเราใส่สามสีพร้อมกันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนอ่าเนี่ยเห็นไหมสามสีพร้อมกัน สวยเลย โอเคทุกคน ส่วนกิจกรรมของ Map The Hatch ถ้าผมว่างๆผมก็จะมาทำให้ดูนะไอ้ที่เขาต้องเล่นสิบ map เก็บครบสิบฟอง แล้วก็เอามาแลกเป็นของฟรีต่างๆเลยพวกนี้เห็นว่ามีตั้งยี่สิบกว่าชิ้นเลยนี่ งั้นคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย สงสัยอะไรก็ถามมาได้นะครับผม บ๊ายบาย